ห้าปัจจัยที่ทำให้ยางออกดีครับเพื่อนๆครับ น้ำยางออกดีคือหมายความว่าออกมาน้ำยางมีคุณภาพนะครับ แล้วก็น้ำหนักดีสีสวยนะครับพ่อค้าชอบนะครับห้าปัจจัยที่ทำให้ยางออกดีนะครับ ปัจจัยที่หนึ่งครับ ดินมีแร่ธาตุเพื่อที่จะให้ต้นยางเอาไปแปลงเป็นอาหารครับ ไม่ว่าจะได้มาจากดินหรือได้มาจากคนเอาไปให้ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าเขามีสารตั้งต้นไปผลิตเป็นน้ำยางยังไงก็มีน้ำยางครับ และอย่างที่สองครับ สภาพอากาศ ชื้นครับ ความชื้นครับ อากาศชื้น อากาศเย็น ความชื้นสัมผัสสูงอย่างนี้นะครับ หรืออากาศหนาวๆเย็นๆนะครับ อันนี้น้ำยางก็จะออกดีไหลนานนะครับ และอย่างที่สามครับ ต้นยางจะต้องไม่ป่วยครับ ต้นยางจะต้องไม่เป็นโรคนะครับ ไม่เป็นเชื้อโรคเชื้อรานะครับ ใบจะต้องอุดมสมบูรณ์นะครับในลำต้นจะต้องไม่มีเชื้อโรคเชื้อรานะครับ อันนี้เขาทำงานได้อย่างเต็มที่แน่นอนครับ และอย่างที่สี่ครับ มีดเหล็กนะครับ ในการกรีดยางนะครับ เหล็กไม่ดีนะครับ มีดไม่คม อันนี้ก็กรีดยางไม่ออกเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ แถมไปอีกอย่างหนึ่งคนกรีดนะครับ คนกรีดตัดท่อน้ำยางได้ไม่เต็มร้อยนะครับ อันนี้ก็ทำให้ได้น้ำยางน้อยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ยางออกดีประกอบไปด้วยห้าสิ่งนี้ครับ เพื่อนๆมีปัญหาในการทำสวนยางพารา คอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายหากเพื่อนๆชอบ กดถูกใจและกดติดตามเพจด้วยครับ